สวัสดีครับผมติ๊บเองครับกลับมากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมา reaction ตัวอย่างซีรีส์ของปี 2022 นะครับของทาง WeTV นะครับผมก็มีชื่อเรื่องว่าอะไรวะนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผมที่ปล่อยมาเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ว้าวยังหล่อ แต่ในนี้
ผมเกื้อ
ตอนแรกผมคิดว่าเป็นคนเกาหลีนะ
แล้วคนเนี้ย คู่หมั้นผมเฮียเหลียน ครอบครัว
เพิ่งเคยเห็นซีรีส์แบบผู้ชายผู้ชายมั่นกันส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายใช่ปะ
ของเราตกลงกันให้เราสองคน มั่นกันตั้งแต่เด็กๆครับ
อ๋ออ๋อครอบครัวจับมั่นตั้งแต่เด็กๆเหมือนในซีรีส์เว้ยเหมือนในละครไทยเลยอะ
น่าเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ เรามีสัญญาเดทกันอาทิตย์ละครั้งครับ ดูเราสองคนก็มีความสุขกันดีใช่ไหมล่ะ แต่ความจริงแล้วอ่ะ
น่ารักเนาะ
ดอกไม้ ดอกไม้อีกแล้ว ไม่มีมุกอื่นบ้างหรือไงวะ
ถ้าไม่มีดอกไม้อะก็ไม่ใช่เดทจริงไหม
โอ้โหนี่หล่อเข้มหล่อเข้มไปเลย
เดี๋ยวทานดอกไม้เสร็จแล้วอ่ะ เฮียมีงานต้องกลับไปเคลียร์ต่อได้ไหมหนูเกื้อ
ไม่ได้
อืม
พูดอย่างนี้ได้ปะล่ะเฮียก็มาอย่างนี้ทุกทีอ่ะโดนบังคับมาอย่างไงวะแล้วเนี่ยบ้านทำสวนดอกไม้เหรอจะให้แม่งทำไมทุกครั้งวะผมไม่ยงไม่แอบเรียบร้อยแม่งแล้วถ้าเฮียไม่เต็มใจอ่ะ ก็เลิกเดทไปดิ
ใจเย็นใจเย็นตาหนูตาหนูใจเย็น
หนูเกื้อ ได้ไหมหนูเกื้อ
ได้สิครับเฮีย สู้ๆนะครับ
แพ้เขาอีกแล้ว ไม่ใช่ตัวกูเลย
อุ้ยน่ารักว่ะไอเสียงเมื่อกี้อะ โอ้ เกื้อ เหรียญเฮียเหรียญเฮียเหรียญ
วันนี้ที่เพนตากอนเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ที่เพนตากอนวันนี้ไม่สู้ดีเลยครับนายเพราะที่ผับลับข้างๆมีโชว์ของคิริน
เออ
คิริน
แต่ผมมีไอเดียดีๆครับนาย
เคารพหนูเกื้อไอ้เกื้อคิรินคิริน
ไอ้เกื้อพรุ่งนี้มึงมาอีกวันได้ไหมวะ มึงมาทีไรร้านกูคนเยอะตลอด
พรุ่งนี้ไม่ได้หรอพี่เจ
ว้าว
ผมมีเดทกับเฮีย
นี่แสดงว่ามึงจะต้องแอปเป็นคุณหนูอีกแล้วใช่ปะ แล้วเมื่อไรจะเป็นตัวของตัวเองวะ
เฮียเขารับไม่ได้หรอกไม่เป็นไรเพื่อเฮีย ผมเอาอยู่
หนูเกื้อกลับไปก่อนเลยนะพอดีเฮียมีงานด่วนไม่ต้องรอ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับเฮีย เกื้อรอได้ครับ เพราะว่าเกื้อรักเฮียครับ
ว่าที่เฮียมั่นกับเกื้อ เฮียมั่นเพราะว่าเฮียรักเกื้อ หรือเพราะว่า
มันเป็นคำสัญญาที่เฮียให้ไว้คุณตาของเกื้อผู้ที่มีพระคุณสูงสุดในครอบครัวเฮีย และที่เรามั่นกัน
พอเหอะเฮีย ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกันแล้วอ่ะ
ไอเฮีย
งั้นก็ถอนมั่นกันไปเลย
มั่นใจแล้วเหรอ แล้วเฮียถอดมั่นกับเฮีย
เฮียจะตอบตรงๆว่าเฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่กับตุ๊กตา
นี่เกื้อน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยนะครับ
ตุ๊กตา แอนนาเบล
โอ้
กูมั่นใจ ต่อจากเนี้ย
นอกจากจะเป็นเฮียแล้วปากของเฮียยังเฮียอีกนะ
คนข้างรัก
ใจเย็นๆนะเว้ยเพื่อน เดียวเองก็เหมือนกันนะ ทุกวันเนี้ย เดาใจอี้โคตรยากเลย
คู่นี้ก็ยังคู่กันเหมือนเดิมเนาะ
เฮียเดาใจยากจริงเลยเนาะ
กูถอนมั่นกับเฮียแล้วนะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
จริงๆก็ดีแล้วปะยังไงมันก็ไม่ make sense แต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ไหมมีที่ไหนเด็กผู้ชายสองคนโดนจับมั่นกันแต่เด็กอ่ะ
ต้นโลกเขาเปิดกว้างไปถึงไหนละ
ถูก
คิดดีแล้วใช่ปะ
เห็นอากาศร้อนๆได้ซื้อน้ำมาให้นะครับเกื้อ
ขอโทษนะครับ เกื้อเขาดื่มแต่น้ำแร่ตากิเลนของคู่หมั้นของเขาอะครับ
อันนี้ก็คงเป็นอีกคู่หนึ่ง
มึงจะถอนมั่นกับหนูเกื้อเขาจริงๆเหรอวะ
ไม่
ถ้ามึงสองคนไม่เปิดใจคุยกันยังไงมันก็ไม่รอดวะ
มึงยังไม่รู้อะไรทั้งเยอะ
เอาจริงนะเว้ย เขายังเด็กยังมีตัวเลือกเยอะ ถ้ามึงมัวแต่จับผิดเขาอะ
เขายังเด็กยังมีตัวเลือกอีกเยอะชอบอ่ะ
เฮีย
ไม่ฝ่ายไม่อยากถอนมั่น
ว่าเราคือคู่มั่นกัน
เฮียบ้าปะเนี่ย ก็เกื้อบอกแล้วไงว่าเกื้อจะถอนมั่น
เฮียไม่ได้ถอนแต่ถ้าหนูเกื้อไม่อยากให้เฮียอยู่ที่นี่ ก็มาอยู่กับเฮีย โอเคไหม
ไอเดียว กูเข้าใจแล้วอะ ว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
ไอ้ยี่คนลุก
แม่งแปลว่าอะไร
สดใส ซีรีส์สดใส
เดี๋ยวนี้โกหกเฮียเก่งนะเรา
ตอนแรกเดียวอยู่ห้องเกื้อครับเดียวก็เลยมาเป็นเพื่อนเกื้อครับเฮีย
คนเดียวก็รู้ปะว่าเฮียไม่ชอบคนโกหกอะ
เฮียยังไม่รู้จักตัวตนเกื้อเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เราแต่งงานกันได้จริงๆเหรอครับ
อีเอ้ย เข้า
เฮียจะทำอะไรอะ
เฮียอยากรู้จักหนูเกื้อมากขึ้น มือนิ่งสิ ของเกื้อ
เฮีย
เฮียเกื้อยังไม่
ว้าว
ไหนๆเราก็ต้องเข้าฝั่งเข้าฝากันอยู่แล้วอะ
โอ้ Coming soon 2022 ติดตามชมนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผมทาง WeTV นะรอติดตามรอติดตามชมนะครับผมปี 2022 นี้ ปีหน้าที่จะถึงก็คือเกื้อเอาจริงๆนะคือมันน่าติดตามมากสนุกสนุกแค่ดูตัวอย่างคือสนุกมากเกื้อเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ได้เรียบร้อยอ่ะคือถ้าสมมติว่าเกื้อมาหาเฮียใช่ป่ะอยู่ต่อหน้าเฮียหรือว่าทำอะไรกับเฮียอย่างนี้คือเกื้อต้องแอปที่แบบไม่ใช่ตัวของตัวเองอ่ะคือต้องแอปเรียบร้อยเข้าใจป่ะเออ แล้วคือดูทั้งสองคนเนี่ยเฮียกับเกื้อเนี่ยคือโดนจับกันมั่นกันตั้งแต่เด็ก เรื่องของเรื่องนี้ก็คือจะมีแบบอยู่กับเกื้อกับเฮียเรื่องของคนที่แบบอีกคนคือเกื้ออยากถอนมั่นเฮียคือไม่อยากถอนมั่นนะแต่ทำยังไงเรารอติดตามชมกันดีกว่าไม่น่าสนุกว่ะแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะ on air วันไหนแต่แค่บอกว่าปี 2022 แค่นั้นเองแต่เราทุกคนก็ต้องรอติดตามชมกัน นะครับผมสวัสดีก็คือขอบคุณฮะที่เข้ามารับชมคลิปผมนะฮะก็คือไม่ได้เจอกันนานเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคือแบบผมไม่ได้ดูหน้าผมดิดูหน้าผมดิโทรมไหมดูหน้าผมโทรมไหมตั้งแต่ผมเข้าโรงพยาบาล ก่อนไม่เข้าโทรมอยู่เลยว่ะก่อนไม่ไปโรงพยาบาลก็โทรมอยู่นะก่อนไม่เป็นโควิดก็โทรมอยู่แล้วนี่ว่ะโอเค บ๊ายบาย